สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นแรง support ขับเคลื่อนให้ช่องเราเดินหน้าไปต่อด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำรถสวยๆค่ะ น่าใช้งานนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ประหยัดมากๆค่ะทุกท่าน Tyota Yaris นะคะ รถปี 06 เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ ตัว E นะคะ รถสวยพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ เก๋ง 5 ประตูนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ราคา 119,000 บาทค่ะ ชมภายนอกกันก่อนนะคะ รถมีตำหนิบ้างบางจุดนะคะ ตามรูปเลยนะคะทุกท่าน ภายในค่ะ แอร์เย็นช่วงล่างดีขับขี่ได้สบายเล่มเอกสารมีครบนะคะ แม็กครบชุดค่ะ เกียร์ออโต้ด้วยขับขี่สบายเลยทีเดียว สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมท่านสามารถติดต่อโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือสะดวกแอดไลน์สามารถแอดไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ 2 ช่องทางสำหรับการติดต่อโดยตรงค่ะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ